เอาวันนี้นะฮะที่ศาลอาญาตอน สิบโมงเช้านะครับศาลได้นัดฟังคำสั่ง ที่คดีที่ก่อแก้วพิกุลทองนะฮะจำเลยที่ห้าคดีร่วมกันก่อการร้ายนะฮะยื่นคำร้องเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมปีนี้นะฮะขอปล่อยตัวชั่วคราวหลังจากที่ก่อนหน้านี้ศาลอาญาได้มีคำสั่งเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวไปเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเพราะดูแล้วเนี่ยก่อแก้วมีพฤติการข่มขู่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเข้าข่ายยุยงปลุกปั่นปลุกระดมนะฮะซึ่งศาลก็ได้วิเคราะห์แล้วเห็นว่าในชั้นไต่สวนจำเลยที่ห้าเนี่ยนะฮะก็มีทั้งจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะฮะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเจริญจันทร์โกมลรองประธานสภาคนที่หนึ่งธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปชนะฮะต่างก็เบิกความถึงนิสัยและความประพฤติต่างๆของก่อแก้วสอดคล้องกันว่ามีนิสัยอ่อนโยนเรียบร้อยไม่ก้าวร้าวอะไรทำนองนี้นะฮะ
อืม
ครับ
ศาลบอกว่าแม้พยานทั้งสามปากจะยืนยันถึงความประพฤติของก่อแก้วซึ่งซึ่งก็คือจำเลยที่ห้า
ครับ
แต่เมื่อพิเคราะห์ถึงเหตุแห่งการเพิกถอน ปล่อยตัวจำเลยชั่วคราวเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีห้าห้าแล้วมาจากการที่จำเลยกระทำการยั่วยุปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดเงื่อนไขของศาลแต่ตามที่ปรากฏในคำร้องและการไต่สวนพยานของจำเลยที่ห้ายังไม่ปรากฏว่าจำเลยได้กระทำการใดๆที่แสดงให้ศาลเห็นโดยประจักษ์และรับฟังได้ว่ารู้สึกสำนึก ในการกระทำที่ผิดเงื่อนไขของศาลแต่อย่างใดหรือได้มีการบรรเทาผลร้ายของการกระทำของจำเลยตรงกันข้าม กลับได้ความว่าจำเลยที่ห้ายังคงยืนยันว่าการกระทำของตัวเองไม่เป็นการผิดเงื่อนไขของศาลกรณีของก่อแก้วจึงแตกต่างจากการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวของเจ๋งดอกจิกจำเลยที่เจ็ดที่ผ่านมานะฮะ
อืม
ในชั้นนี้จึงไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ศาลจึงให้ยกคำร้อง
ครับ
นี่นะฮะ
ก็แสดงว่าต้อง
นอนคุก
นอนคุก
พอหมดสมัยประชุมสภาแล้ว
อืม
ไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองแล้ว
ถูกต้อง ไม่มีก่อแก้วก็กลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำเหมือนเดิม
และ
ครับ
นะฮะ
มูลเหตุสำคัญก็คือว่าคุณก่อแก้วไม่ได้แสดงให้เห็นไม่ได้แสดงให้ศาลเห็นว่าคุณก่อแก้วมีสำนึก
ใช่
อืม
ใช่คุณก่อแก้วก็ยัง คิดอยู่เสมอว่า ตัวเองไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขของศาลอะไร
เออ
นะฮะ ถึงแม้ว่า คนอื่นๆนะครับจะออกมาบอกว่าก่อแก้วมีพฤติกรรมเรียบร้อยไม่ก้าวร้าวนิสัยอ่อนโยนไม่ชอบใช้ความรุนแรงอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่ศาลพิเคราะห์แล้วมันไม่ใช่ดีกว่า
คือไม่ใช่คนอื่นๆแหละก็คือพวกเดียวกันอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมฮะน้ำหนักมันน้อยอ่ะ
ใช่
อืม
คือคือไม่ว่าจะเป็นคุณธิดาคุณจรุพงศ์คือพวกเดียวกันน่ะ
อืม
พวกเดียวกันก็น้ำหนักมันก็ไม่ไม่มากนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ไปอยู่ที่เรือนจำหลักสี่
ครับ
นะฮะ แล้วก็วันนี้ตอน ตอนประมาณเที่ยงนี้ก็มีกลุ่มเสื้อแดงเนี่ยไปชุมนุมประท้วงอยู่ที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญตรงหน้าศูนย์ราชการแถวใต้สะพานข้ามแยกหน้าศูนย์ราชการหนึ่งอาคารศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ นำโดยนายพงษ์พิสิทธิ์คงเสนาผอ.สถานีวิทยุหัวใจคนไทยหัวใจเดียวกันเนี่ยนะครับพาพวกไปสองร้อยคน
อืม
ก็ไปกดดันการทำหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็เรียกร้องให้ ตุลาการทั้งเก้าท่านยุติการทำหน้าที่นะฮะแต่ว่าทางตำรวจเองก็กันพื้นที่ไว้ให้อยู่แค่ตรงนั้นน่ะคือไม่ให้เข้าไปใกล้ศาลนะฮะ
อืม
นี่แหละฮะก็งานถนัดเขา
ครับ
คือผมก็แปลกใจนะมันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งอะ
ครับ
จะเป็นแดงก็ตามจะเป็นนักการเมืองก็ตามอยู่กลุ่มเดียวนี่แหละ
เออ
ที่รู้สึกว่ามันตะขิดตะขวงจงเกียรติจงชังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเหลือเกิน
อืม
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะผมก็งงมากมันเป็นอะไรมากปะเนี่ย
คือถ้าตัดสินอะไรไม่ ไม่ไม่ถูกใจเนี่ย
อืม
ต้องเคลื่อนไหว
<laughs> ต้องเกินไป
ต้องเคลื่อนไหวนะฮะ
ครับ